โครงสร้างเงินเดือนของแต่ละที่อ่ะมันไม่เหมือนกันเนาะองค์กรแต่ละแบบแต่ละ พื้นที่แค่อยู่ในไทยเหมือนกันแต่ว่าคุณทำงานที่ระยองชลบุรีกับทำงานกรุงเทพโครงสร้างก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้มันอาจจะมีค่าที่พักค่าครองชีพอื่นๆค่าโทรศัพท์ค่าเดินทางค่ากันดารอะไรก็ไม่รู้อะโผล่มาในโครงสร้างเงินเดือนมันไม่เหมือนกับคนที่อยู่กรุงเทพที่ไม่มีค่าพวกนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานเยอะเราทำงานเหนื่อยทำงานหนักกว่า ไม่ว่าสิ่งนี้จะเกิดจากการคิดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าด้วยนะ แกก็จะรู้สึกแล้วว่าแบบ เฮ้ยทำไมนั่นได้เงินเยอะกว่าเอางั้นมึงเอาไปทำเลยไม่ทำแล้วมันได้เงินเยอะกว่านี่อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะกลับมาพบกับประเด็นชาวมนุษย์เงินเดือน วันนี้ก็เป็นตอนใหม่นะคะรายการประเด็นชาวมนุษย์เงินเดือนของเราเป็นรายการที่จะมาขุดคุยแซะแกะเกา เล่าเรื่องจริงในออฟฟิศ ที่เป็นเหมือนแบบสนามรบเป็นสมรภูมิที่เราต้องเจออยู่ทุกวันนะคะ เรื่องราวที่เราจะมาเล่าในแต่ละวันเนี่ยรับรองว่าฟังแล้วเนี่ยจะต้องมีคนพยักหน้า อะ ฉันก็เจอเหมือนกันละแกอย่างเงี้ยแน่นอนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาคุยเรื่องที่พอใครได้ยินเนี่ยก็ต้องแบบหันควับฟึบมาเลยมาดูทันที <laughs> มันคือเรื่องของอะไรคะเรื่องเงินเดือนนั่นเอง คำถามเนี่ยง่ายมากพอๆกับคำตอบ คำถามถามว่า เราควรคุยเรื่องเงินเดือนในที่ทำงาน หรือไม่ อันนี้เนี่ยก็คือชัดเจนมากเลยนะคะว่าไม่ควรค่ะ <laughs> คำตอบมันสั้นๆง่ายๆเลยว่าไม่ควร ซึ่งเหตุผลน่ะมันก็มีหลายข้อแหละแต่เอาข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะอันเนี้ยเรียกว่ามันเป็นมารยาทพื้นฐานเป็นมารยาทที่ รู้กันในสังคมของมนุษย์ทำงานอย่างนี้ดีกว่าคือเราไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะเป็นยังไงแต่ว่าเราอ่ะตั้งแต่จบใหม่แล้วก็เข้ามาทำงานเราโตมากับการถูกสอน ใน สังคมการทำงานพี่ๆที่ทำงานว่าแกการถามเรื่องเงินเดือนคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำในที่ทำงานเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานบางที่ให้ sign NDA บางที่อาจจะไม่ได้ให้ sign NDA แต่มีการพูดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่โตๆกันแล้วผ่านงานมาหลายๆที่ก็คือเขาไม่คุยกันเรื่องนี้แล้วเขาก็จะไม่พูดไม่เตือนแล้วเพราะถือว่าคุณต้องมีวุฒิภาวะต้องรู้แต่บางทีบางคนอาจจะยังแบบไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้มากพอถ้าเราคุยกับเพื่อนอะแบบ เพื่อนเรียนมหาลัยด้วยกันอะไรเงี้ยอยู่คนละบริษัทอะไรเงี้ย เราก็ยังคุยเป็น range อะเรามักจะไม่บอกตัวเลขแบบตรงๆเว้ยคือมันไม่รู้ว่าวันไหนมันจะเวียนมาทำงานด้วยกันอีกเมื่อไหร่ก็คุยเป็น range ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันจะได้ไม่แบบไม่มาเปรียบเทียบมาอึดอัดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มารยาทพื้นฐานสุดๆถัดไปเนี่ยคือนอกเหนือจากเรื่องมารยาทที่ว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องของโครงสร้างเว้ยโครงสร้างเงินเดือนของแต่ละที่อ่ะมันไม่เหมือนกันเนาะองค์กรแต่ละแบบแต่ละ พื้นที่แค่อยู่ในไทยเหมือนกันแต่ว่าคุณทำงานที่ระยองชลบุรีกับทำงานกรุงเทพโครงสร้างก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้มันอาจจะมีค่าที่พักค่าครองชีพอื่นๆค่าโทรศัพท์ค่าเดินทางค่ากันดารอะไรก็ไม่รู้อะโผล่มาในโครงสร้างเงินเดือนมันไม่เหมือนกับคนที่อยู่กรุงเทพที่ไม่มีค่าพวกนี้ หรือ องค์กรราชการก็อ่ะเงินเดือนแบบนึงบริษัทไทยส่วนใหญ่ถ้าเป็นเลเวลแบบ เริ่ม first jobber จนถึงแบบระดับกลางๆเงี้ย ฐานเงินเดือนก็จะไม่ได้สูงกระบอกเงินเดือนก็จะไม่ได้สูงเขาก็จะจ้างแบบราคาค่อนข้างไทยนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทต่างชาติเนี่ยโอ้โหก็สูงปี๊ดไปเลย หรือแต่ถ้าเป็นบริษัทไทยอาจจะมีบ้างที่คุณเคยได้ยินว่าเขาให้สูงเพราะว่าแบบเฮ้ยบริษัทฉันมันแบบว่า high profile high profit อย่างเงี้ยฉันก็ขอให้เปิดตัวมาอู้ฟู่กับชาวบ้านอะไรเงี้ยมันก็มีแหละซึ่งแต่ละคนน่ะมันก็ไม่เหมือนกันโครงสร้างมันก็ไม่เหมือนกันนี่ยังไม่นับรวมว่ามันมีความสามารถในการต่อรองส่วนตัวของแต่ละคนอีกเพราะว่าอย่างที่บอกเวลาพูดว่าเงินเดือนน่ะมันเป็นกระบอกเงินเดือนเว้ยของตำแหน่งนึงอ่ะตำแหน่งนึงเนี่ยกระบอกเท่านี้คนนึงอาจจะอยู่ล่างกระบอกกลางกระบอกต้นกระบอกอันนี้แล้วแต่ว่าคุณมีความสามารถในการ ต่อรองยังไงแล้ว skill คุณให้ไหม skill เป็นยังไงบ้างมีภาษาได้ไหมนู่นได้ภาษานี้ top up ได้นู่น top up ได้นี่ top up อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเงินเดือนบางทีมันก็เลยทำให้ต่างกันมันเป็นเรื่องปกติมากเลยเว้ยคือโปรไฟล์มันต่างกันน่ะเงินเดือนมันก็ต่างกันถูกป่ะแบบมันเกิดขึ้นได้อะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยคือการ มาคุยเงินเดือนในที่ทำงานเปรียบเทียบกันเนี่ยนะมันบางทีพอเราเปรียบเทียบกับคนข้างๆเราเราทำงานไม่มีความสุข ยิ่งเรารู้สึกแบบ เอ้ย ไอ้นี่มันได้เยอะกว่าเราไม่ว่าจะเยอะมากเยอะน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะทัศนคติเราทัศนคติบางคนเปลี่ยนทันทีเงินต่างนิดเดียวอ่ะมันก็รู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ยทำไมได้น้อยกว่าวะต่อให้น้อยกว่า500ก็เหอะอะน้อยกว่า300อะไรเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานเยอะเราทำงานเหนื่อยทำงานหนักกว่า ไม่ว่าสิ่งนี้จะเกิดจากการคิดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าด้วยนะ แกก็จะรู้สึกแล้วว่าแบบ เฮ้ยทำไมนั่นได้เงินเยอะกว่าเอางั้นมึงเอาไปทำเลยไม่ทำแล้วมันได้เงินเยอะกว่านี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นก็ได้ไหมมันก็โฟกัสที่งานกับดีกว่าการมานั่งโฟกัสว่าเอ้ยเราได้เงินเดือนเท่ากันไหมไอ้นั่นได้เยอะกว่าไหมหรือไอ้นี่ได้เราได้น้อยกว่าหรือยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุยกันแบบตรงไปตรงมาตอนเข้ามาทำงานอะเราตกลงแล้วก็พอใจกับเงินเดือนที่บริษัทเสนอไปแล้วเว้ยคือ keep in mind ว่าแกพอใจกับราคาที่เขาจ่ายตั้งแต่ตอนที่แกตกลงเซ็นสัญญาเข้ามาทำงานแล้ว แกจะมานั่งเปรียบเทียบกับคนข้างๆให้มันแบบเสียสุขภาพจิตทำไมนึกออกปะคือการที่ถ้าเราต้องมานั่งเปรียบเทียบแบบเนี้ยเราคิดว่านะแทนที่จะเปรียบเทียบกับคนข้างๆอะไปเปรียบเทียบกับ อุตสาหกรรมดีกว่าว่าเอ้ยคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมแบบเราเนี่ยตำแหน่งประมาณเนี้ย มัน เงินเดือนอยู่ช่วงไหนกันนะเขาอยู่กันประมาณเท่าไหร่เฉลี่ยเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายหลายๆที่ที่เขา publish เป็น research เป็น survey เป็น publication อะไรอย่างเงี้ย เช่น Adecco เราก็ไปดูได้ว่าอุตสาหกรรมนี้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 เงินเดือนเขาประมาณไหนกันตำแหน่งนี้นี้นี้เงินเดือนเขาอยู่ประมาณไหนแล้วเราไปเทียบแบบนั้นดีกว่าเว้ยคือไปเทียบกับพวก HR survey แบบเนี้ยที่เป็น benchmark อะเทียบกับตลาดอะหรือไปดูใน job board ก็ได้พวก เว็บไซต์รับสมัครงานอะแล้วเขาลง range เงินเดือนไว้อะก็ทำให้เห็นคร่าวๆแล้วดีกว่าการมานั่งเปรียบเทียบกับคนข้างๆที่มาจาก background ไม่เหมือนกันกระบอกเงินเดือนไม่เหมือนกันเขาอาจจะมาจากบริษัทต่างชาติเรามาจากบริษัทไทยเริ่มมาที่ฐานไม่เท่ากัน springboard มันไม่เท่ากันตั้งแต่แรก หรือ อื่นๆใดๆก็แล้วแต่ มันพื้นฐานมันไม่เหมือนกัน background มันไม่เหมือนกันแล้วคุณจะ expect ว่าต้องจ่ายเท่ากันเป๊ะๆมันเป็นไปไม่ได้คุณไม่ได้มาเริ่มงานที่เดียวกันตั้งแต่ต้นจนจบนึกออกปะ อย่าไปทำให้ตัวเองเสียสุขภาพจิตเลยคือไปโฟกัสที่ตัวงานไปโฟกัสที่ตัวเองทำยังไงให้ตัวเองพัฒนาให้เงินเดือนมันขึ้นไปเท่ากับอุตสาหกรรมเท่าค่าเฉลี่ยหรือเหนือกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมทำไงให้มันแบบ ไปข้างหน้าแทนที่จะดูคนข้างๆอ่ะดูอุตสาหกรรมดูตลาดดีกว่าแต่มันก็มีข้อยกเว้นนะมันก็ไม่ใช่ว่าแบบ ทุกๆกรณีไม่ควรคุยเรื่องเงินเดือนเลย คือต้องดูถ้าสมมติว่าคุณเข้ามาที่เนี่ยได้แบบปีแรก2ปีแล้วคุณจำไปอยากคุยเรื่องเงินเดือนมันก็กระไรอยู่ใช่ป่ะแต่ถ้าคุณอยู่มาพอสมควรแล้ว3ปี5ปีอะไรก็ว่าไปเริ่มรู้สึกแบบ เฮ้ยทำไมเงินเดือนเรามันไม่โตเลยวะตำแหน่งก็ไม่ขึ้นเงินเดือนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อันเนี้ยเราเริ่มต้องคุยกับหัวหน้าคุยกับองค์กร คุยกับคนที่มีอำนาจเรื่องนี้แหละว่าเฮ้ยทำไมเงินเดือนเราเป็นแบบนี้แล้วต้องคุยแบบ professional ด้วยนะไม่ใช่มาคุยแบบเฮ้ยทำไมไอคนข้างๆมันได้เยอะกว่ารู้มาว่าไอ้นี่ได้เยอะกว่ารู้มาว่าไอ้นั่นได้เยอะกว่าอันนี้มันไม่ professional เว้ยเราต้องคุยให้มันแบบ ดูจากผลงานเรามันเป็นยังไงดูจากข้อมูลตลาดมันเป็นยังไงเฮ้ยทำไม เจรจาให้มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมเราถึงยังอยู่เท่านี้ถ้าเทียบกับตลาดแล้วเราขาดอะไรไปทำไมมันถึงแบบหรือบริษัทมีสถานการณ์อะไรคุยให้มันเป็น professional อ่ะไม่ใช่แบบทำไมไอ้คนข้างๆยังได้เท่านี้เลยคือมันไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้วมันไม่ได้แบบว่าเข้ามาพร้อมกันแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นทุกอย่างพร้อมกันไปหมดนึกออกใช่ป่ะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราคิดว่าแต่ก็จะมีข้อยกเว้นที่แบบบางประเทศเขาก็จะแบบ transparent เนาะคือมีความแบบโปร่งใสอะประกาศเลยหน้าเว็บประกาศเลยว่าเงินเดือนเท่านี้เท่านั้นก็อาจจะเกิดในยุโรปหรือในประเทศอื่นนะแต่ว่าในไทยในเอเชียอะไรเงี้ยไม่เกิดหรอกขนาดแบบอเมริกาที่แบบเราไปดูว่าของนายอาร์มใช่ป่ะนายอาร์มก็ยังคือบอกได้เป็น range อะแต่แต่ละคนได้แพ็กเกจไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับการต่อรองขึ้นอยู่กับการเจรจาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีอะมันก็มีแค่ cap กระบอกไว้อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเว้ย ยิ่งในไทยนี่ก็คือประเด็นอ่อนไหวบอกเลยประเด็นอ่อนไหว <laughs> มันเราว่ามันไม่ได้เป็นแค่ในไทยด้วยในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอย่างตอนเราทำบริษัทญี่ปุ่นก็คือเซ็นเป็น NDA ว่าแบบไม่คุยเรื่องนี้ สำคัญนะไม่ใช่ว่าจะอยู่ดีๆไปแบบคุยเรื่องเงินเดือนเป็นมารยาทพื้นฐานน่ะ สุดท้ายแล้วอะคือเรื่องเงินเดือนมันเป็นเรื่องของตัวเรากับบริษัทของเราใช่ป่ะมันไม่ใช่เรื่องของ เรากับเพื่อนร่วมงานเว้ย ถ้าอยากได้เงินเดือนที่ดีขึ้นน่ะ เอาข้อมูลตลาดไปคุยพัฒนาตัวเองให้เหมาะกับเงินเดือนที่เราอยากได้โฟกัสกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ดูให้มัน เหมาะให้มันมีโอกาสเข้ามาหาตัวเองมากขึ้นแทนที่จะคอยไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เนาะก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ หวังว่าพรุ่งนี้ประชุมจะไม่เลื่อนแล้วเราก็จะได้เจอกันตอนหน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>